มันดูดีขึ้นกว่าเดิมอ้าวออกแล้วผู้ชม ผมสุ่ม 20 ครั้งออกผู้ชมครับคือ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กเทวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่ผู้ชมครับเข้ามาอีกนะผู้ชมครับมีกิจกรรมสายฟรีผู้ชมแล้วก็ตู้โกโรโยใหม่ผู้ชมเราจะมาสุ่มตู้โกโรโยใหม่ผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะรีวิวกิจกรรมสายฟรีด้วยแล้วก็ไปสุ่มตู้โกโรโยให้ดูผู้ชมครับไปดูกันว่าเราจะได้อะไรผู้ชมโอเค ไปดูคลิปกันเลยผู้ชม คือแบบชุดใหม่โกโรโยน่าสนใจมากผู้ชมนี่กดเข้ามาผู้ชมแล้วกดไปที่กู้โกโรโยผู้ชมคือระบบมันเปลี่ยนใหม่หมดมันค่อนข้างแบบดูดิการกดก็เปลี่ยนชอค่อนข้างนี่แบบมากเลย กัปตัน มาฮอตเหรอครับคุณผู้ชม เฮ้ย มันเหมือนแบบว่าเอาแนวจะเป็นชุดทหารคุณผู้ชมแต่ว่าคือแบบว่ามันมีความเป็นหุ่นยนต์เข้ามาอีกแล้ว มันเป็นอะไรกับหุ่นยนต์นักหนาคุณผู้ชมชุดนี้แยกส่วนได้คุณผู้ชมโอเค เสื้อสวย กางเกงค่อนข้างสวยรองเท้ารองเท้าสวยมากหมวกโหเยี่ยมคุณผู้ชมครับหมวกเด็ดมากคุณผู้ชมคือหมวกเปเล่คุณผู้ชมครับคือ หน้ากากก็โอเคมันจะตามหลักหมวกใช้ได้คุณผู้ชมค่อนข้างชอบหมวกอยู่คุณผู้ชม คือว่าเป็นตู้โกโรโยคุณผู้ชมคือบอกเลยชุดนี้ใช้ได้คุณผู้ชมคือตู้โกโรโยรอบนี้ใช้ได้มากแต่ผมไม่มีตั๋วโกเลยคุณผู้ชม ตั๋วโกไม่มีเลยเราต้องใช้เป็นตังสุ่มคุณผู้ชมมาดูดีกว่าว่าผมจะต้องสุ่มกี่ครั้งคุณผู้ชมตรงนี้เป็นศูนย์นะดูซิว่ากี่ครั้งถึงจะได้คุณผู้ชมชุดนี้คุณผู้ชมจะหมดตู้เลยไหมคือแบบว่าเหมาเลยหรือเปล่าตู้โกนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่21คุณผู้ชมก็คืออยู่ทั้งหมด55วันจัดไป10 ครั้งแรกคุณผู้ชมครับ ออกเลยไหม อะเฮืออะเฮือ โอ้รูปแบบตรงนี้ก็เปลี่ยนไปคุณผู้ชมก็ดูมีมิติดูเท่ขึ้นมานิดนึงคุณผู้ชมมันดูเท่ขึ้นนะแต่ของในตู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเดิมๆอยู่คุณผู้ชมแต่ว่าก็โอเค นะครับรูปแบบมันมีการเปลี่ยนคุณผู้ชมการเปลี่ยนธีมเป็นเปลี่ยนอะไรคือแบบส่งกับการอัปเดตใหม่คุณผู้ชมคือทำได้ดีคุณผู้ชมครับค่อนข้างยอมรับนี้อยู่ว่ามันทำได้เท่ขึ้นผมว่ามันดูดีขึ้นกว่าเดิมอ้าวออกแล้วคุณผู้ชม ผมสุ่ม20 ครั้งออกคุณผู้ชมครับคือ เฮ้ยออกง่ายเหมือนได้ฟรีคุณผู้ชมคือเอามันได้ฟรีจริงๆผมใช้เงินในเกมสุ่มคุณผู้ชม คือออกง่ายมากแล้วคือ20 ครั้งออกแล้วคุณผู้ชมครับ สุ่มแค่20 ครั้งเองนะเฮ้ยได้แล้วคุณผู้ชมชุดนี้สวยไหมเดี๋ยวไปใส่ให้ดูเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ อ้าวชุดนึงหล่น แป๊บนึงเดี๋ยวขอแต่งตัวหน่อยคุณผู้ชม ในส่วนหัวผมขอไม่ใส่แล้วกันผมใส่หัวกระต่ายเหมือนเดิมชมแต่ผมจะใส่ส่วนอื่นให้ดูผมชอบชุดอะ ไม่อิ่มชมก็จะประมาณนี้ชมใส่กับหัวกระต่ายก็เท่เนี่ย ได้คุณผู้ชมก็คือแบบเหมือนนินจายังไงไม่รู้คุณผู้ชม <coughs> มันเป็นชุดทหารนะแต่มองไกลๆมันให้ความรู้สึกเหมือนนินจาคุณผู้ชมเหมือนนินจาเต่าอะเต่านินจาไงไม่รู้คุณผู้ชมมันค่อนข้างแบบ โอเคนะตัวนี้ค่อนข้างโอเคคุณผู้ชมโดยเฉพาะหมวกคุณผู้ชมหมวกมันโอเคมากเสียดายผมใต้หมวกมันเป็นผมสีนี่คุณผู้ชมสีน้ำตาลไม่ใช่สีขาวคุณผู้ชมถ้าเป็นผมขาวแล้วหมวกนี้คุณผู้ชมมันเท่มากคุณผู้ชมก็ เป็น ชุดที่โอเคคุณผู้ชมตู้โกตู้นี้คือแบบชุดโอเคมากคุณผู้ชมคือแบบน่าสุ่มมากคุณผู้ชมก็ ใครที่เป็นสายฟรีก็ควรจะสุ่มคุณผู้ชมส่วนกิจกรรมสายฟรีก็นี่โหลดทรัพยากรพร้อมรับฟรีคุณผู้ชมนี่รับไปเลยตัวอีโว2ใบ รับนี่2ใบคุณผู้ชมไหนมีอะไรได้อีกส่วนนี้ดาวน์โหลดคุณผู้ชมครับ คืออะไรอะดาวน์โหลดแพ็กเสริมเพื่อรับรางวัลเหรอ แพ็กเสริมมีอันไหนผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดอีกเหรอ อ๋อมีแพ็กเสริมชมเพิ่มอีกคุณผู้ชมต้องโหลดแพ็กเสริมพวกนี้หมดคุณผู้ชมถึงจะได้รางวัลคุณผู้ชมครับ ก็มาตามโหลดแพ็กเสริมกัน เนอะ โชคดีที่ใช้ Wi-Fi คุณผู้ชมถ้าเกิดไม่ใช้ Wi-Fi น่าจะโหลดนานอยู่นะพวกนี้ ดูแล้วกินพื้นที่เพิ่มขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชมครับ ขอชั่น เรียบร้อยโหลดแพ็กเสริมเสร็จแล้วรับของได้เลยไหมคุณผู้ชมดูสิอ้าว อันอื่นคือมันเป็นโปรแกรมตัวอื่นเหรอคุณผู้ชมครับคือแบบโหลดแล้วได้แค่ตัวนี้ไม่เห็นได้ตัวอื่นเลยคุณผู้ชมส่วนนี้เป็นลงเล่นแรงคุณผู้ชมครับก็คือลงเล่นแรงหมดถึงจะได้คุณผู้ชมครับไต่แรงคุณผู้ชมครับ สุดท้าทายรับป้าย รางวัลฟรีคุณผู้ชมโอ้โห แต่ส่วนใหญ่ป้ายพวกนี้พอขึ้นแรงแดงก็ได้แล้วคุณผู้ชมได้แรงโกแรงแดงอะไรก็ได้แล้วเพราะฉะนั้น ไม่ค่อยน่าสนใจคุณผู้ชมครับ แต่หน้ารูปแบบภารกิจรูปแบบกิจกรรม <coughs> หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วค่อนข้างเท่คุณผู้ชมดูดิ มีกล่องปืนนะคุณผู้ชมคือแบบมันค่อนข้างเท่มันเป็นสีดำแล้วมันเป็นดีมที่แบบว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนชมมีการเปลี่ยนแปลงมีการอัปเดตซึ่งแบบว่า มุมมองผมมองว่ามันดูแบบมันดูเท่คุณผู้ชมมันดูล้ำขึ้นคุณผู้ชมคือถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมันดูแบบ คือมันธรรมดาคุณผู้ชมต่อให้อัปเดตมากี่ครั้งแต่ครั้งเนี้ยเป็นการอัปเดตที่เราถึงหน้าล็อบบี้จะไม่เปลี่ยนชมแต่ว่าการอัปเดตมาหลายอย่างมันทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมคือพวกรูปแบบรอบๆเนี้ยคุณผู้ชมมันทำให้เห็นแบบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะมันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบจำเจหรือว่าซ้ำๆอยู่คุณผู้ชมครับส่วนนี่ไอวอลจริงๆผมรีวิวไปละขอรีวิวซ้ำนะคุณผู้ชมว่าเผื่อจะเอาคลิปนี้ไปส่งนะคุณผู้ชม ไอวอลนี่คุณผู้ชมเป็นไอวอลใหม่คุณผู้ชมครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 20คุณผู้ชม จนถึงวันที่ 22คุณผู้ชมเพียงแค่เติมเพชรนะครับ199 เพชรก็รับไอวอลฟรีไปเลยคุณผู้ชมเป็นไอวอลฟรีนะคุณผู้ชมได้ฟรีนะแค่เติมเพชร199 เพชรไม่เสียแม้แต่เพชรเดียวได้ไอวอลไปเลยคุณผู้ชมก็คือแบบลวดลายไอวอลก็ค่อนข้างสวยมากคุณผู้ชมก็คือจะเป็นลายแบบเรียบๆคุณผู้ชมก็คือเป็นไอวอล paint ลายคุณผู้ชมสำหรับคนที่ชอบแบบลวดลายแบบศิลปะคุณผู้ชมก็คือแบบไม่ชอบลวดลายแบบอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบว่าความเป็นศิลปะหรือว่าลวดลายที่มันแบบว่ามันดูแบบ คือไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างคุณผู้ชมมันค่อนข้างที่จะสวยงามในอีกแบบคุณผู้ชมแล้วแต่คนชอบคุณผู้ชม มันขึ้นอยู่ความชอบส่วนตัวด้วยคุณผู้ชมบางคนสองบางคนคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อกี้เหมือนผมเห็นว่ามีคนอันนี้น่าจะมีคนขอเพื่อนคุณผู้ชมยอมรับไปก่อนเรียบร้อยโอเคคุณผู้ชม ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากชมตู้โกใหม่ชมก็คือชุดเนี่ยหลักๆเชื่อว่าผมอาจจะเป็นคนเดียวชมที่ชอบชุดชมแต่ว่าหลายคนอะคิดว่าหลายคนที่ เห็นตู้โกใหม่น่ะน่าจะชอบพวก หมวกมากกว่าใช่ไหมผู้ชมหลายคนน่าจะชอบหมวกมากกว่าชุดผู้ชมแต่ว่า โดยรวมคือผมชอบชุดมากกว่าเพราะว่ามันยังไงผมก็ใส่แต่หัวกระต่ายเลยผู้ชมก็นะ แล้วก็แรง44ก็รีใหม่แล้วผู้ชมเรื่องกล่องพยาบาลมีคนมาคอมเมนต์บอกผู้ชมว่ากล่องพยาบาลมันไม่ได้4นาทีแต่เป็น4วิผู้ชมกล่องพยาบาลใหญ่ผู้ชมที่เพิ่ม2เลือด200แค่4วิซึ่งถ้าแค่4วิอย่างที่น้องเขาบอกผู้ชมก็คือน้องเขาบอกมันแค่4วิผู้ชมครับมันค่อนข้างจะเร็วผู้ชมแสดงว่ากล่องพยาบาลใหม่เนี่ยค่อนข้างดีมากผู้ชมมันน่าสนใจนะครับก็ รูปแบบตรงนี้ก็เปลี่ยนไปหลายๆอย่างผู้ชมถูกเปลี่ยนไปหมดเลยผู้ชมเดี๋ยวก่อนไฮยาโตะ ขอเช็คหน่อยไฮยาโตะ หลังจากโดน nerf แล้วเฮ้ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ ไหนว่า nerf ไง เมื่อพลังโจมตีลดลง 10% อ๋อใช่คุณผู้ชมครับเหลือเจาะเกราะแค่ 7% ผู้ชมจากปกติ 10% โดน nerf จริงด้วยคุณผู้ชมไฮยาโตะโดน nerf นะครับก็นั่นแหละนะครับเป็นการ nerf ที่แบบว่าเพื่อปรับสมดุลเกมผู้ชมเขาบอกเป็นการปรับสมดุลผู้ชมก็นั่นแหละ มันก็เป็นการปรับสมดุลเกมอย่างหนึ่งผู้ชมเพราะว่าคือ ถ้าไม่มีการ nerf เลยมันก็จะตัวละครที่เทพมันก็จะเทพอยู่งั้นผู้ชมมันจะไม่มีวันแบบเปลี่ยนแปลงไปเลยผู้ชมครับ ส่วนตัวละครที่ไม่เทพมันก็ไม่มีวันเฮ้ยนี่ เฮ้ยแลกฟรีได้ผู้ชมครับนี่ limited ผู้ชมสามารถแลกฟรีได้ผู้ชมหลังจากอ่านอัปเดตแล้วผู้ชมก็ สายฟรีไม่ควรพลาดผู้ชมควรจะแลกไปผู้ชมแต่ผมยังไม่แลกนะเผื่อผมเอาไปทำเป็นปกคลิปอีกคลิปนึง <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงโยต้องหาคลิปลงเยอะๆผู้ชมมีวันหนึ่งผมไม่ได้ลงคลิปผมเครียดมากผู้ชมว่าผมไม่มีคลิปลงแต่จริงๆผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยผมก็เลยไม่ได้ลง <laughs> ก็นะครับผู้ชมคลิปนี้ก็มาสุ่มตู้โกให้ดูผู้ชมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูส่วนโล่เงินมีคนถามกันเยอะมากผู้ชมเดี๋ยวไว้วันอาทิตย์ผมจะรีวิวผู้ชมแต่ว่า คือยังไงอ่ะวันคือผมหาเวลาว่างจะรีวิวมันอยู่ผู้ชมแต่ว่า คือผม ช่วงนี้ผมยังไม่ว่างผู้ชมก็เลยไม่รีวิวผู้ชมเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนกล่องผู้ชมนี่คือกล่องโล่เงินนะผู้ชมที่ได้มาแล้วผู้ชมจริงๆก็ได้มาแล้วผู้ชมแต่ว่า ยังไม่ได้รีวิวเฉยเดี๋ยวไว้ว่าที่ผมว่างผมจะมานั่งรีวิวให้ดูผู้ชมส่วนหูแมวหายไปไหนไม่ต้องถามผู้ชมมันร่วงหายไปอันนึงผู้ชมผมก็เลยถอดมันออกหมดเลยผู้ชมมาดูกินเกรียนไปหน่อยผู้ชมก็เดี๋ยวไว้สักวันที่ผมจะรีวิวโล่เงินให้ดูผู้ชมก็เดี๋ยวหาเวลาว่างผู้ชมโอเคตามนั้นนะรอดูรีวิวโล่เงินวันอาทิตย์นะผู้ชมไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ